สังเกตดูหนูนะหนูมันวิ่งวิ่งอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเทโลเมียร์ของหนูเนี่ยสั้นเร็วมาก วัฒนชีวา
นวัตกรรม วัฒนชีวา
วัฒนชีวา ให้มีชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
อืม
เราพัฒนาสูตรนี้เพื่อจะให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพชีวิต สุขภาพในวัยที่สูงอายุที่ดีขึ้นปลอดจากโรคความเสื่อมทั้งหลาย
ค่ะ
แล้วก็คนหนุ่มสาวก็สามารถที่จะย้อนวัย คนหนุ่มสาวเนี่ย เขาเทโลเมียร์จะสั้นเร็ว เราจะชะลอไม่ให้สั้นเร็ว เราจะสามารถทำให้เกิดการชะลอวัยในคนหนุ่มคนสาว แต่คนอายุมากผู้สูงอายุเราจะย้อนวัย
อืม คนหนุ่มสาวเทโลเมียร์สั้นเร็วดิฉันฟังแล้วงง
คือ
ทำไมคะ
เราสังเกตนะฮะ คนหนุ่มสาวเนี่ยจะเคลื่อนไหวรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวมากกว่าผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เซลล์แบ่งตัวทุกๆครั้งนะทุกๆครั้งที่เรามีอากัปกิริยายิ่งแบ่งตัวมากเราก็จะมีเทโลเมียร์ที่สั้นลงมาก สังเกตดูหนูนะ หนูมันวิ่งวิ่งอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเทโลเมียร์ของหนูเนี่ยสั้นเร็วมากทั้งที่เป็นเทโลเมียร์ยาวกว่าคน
ค่ะ
แต่มันสั้นเร็วมาก ก็เพราะว่ามันมีกิจกรรมมันวิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเมื่อเราสร้างสูตรเพื่อจะเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ได้อย่างปลอดภัยแล้ว เราก็หวังว่าสูตรเนี้ย จะสร้างสังคมวัฒนชีวาให้ชีวี100 ปีมีสุข
อืม
ครับ